เออ Why always so far?
คิดว่าจะแหลกไหม
Nope สองแมตช์หลอมๆไป
แบบ FPS อาจจะเหลือ50ไปก็ได้ด้วย
ว่า FPS เหลือหนึ่ง
เออกลางอ่ะหลุดมันเด้งให้เลย
เออ โอ
โอ้โห้
ด่านวับวับแบบแบบ เล่นอะไรดีเนาะ
เป็นลิ้นเว้ย
เล่นลิ้น มึงอะเล่นลิ้น
เป็นซับเอง
โอเค
สัตว์ จะเล่นไวเปอร์ไม่เป็นไร
โอ้มีตัวเออเลน่าเลยเอาดิเอาเลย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 
เออผมเล่นอ่ะตาแรก30 คิวอารีนา
สวย
แต่แพ้ไงเออ
ป่ะเล่นกัน
แหลกไหมแหลกไหม
มา ไม่แหลกไม่แหลก
เฮ้ยเอาว่ะเสียงไม่ดีเลยว่ะกูว่าได้ลงแรงละแต่ละ
easy
กูว่าได้ลงแรงละ
e มาบีดีกว่ามา
โหแตกหมดแล้วอ่ะ
เยอะนะ
เออ
พี่ยิงธนูถวย สวยแบงค์แอบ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 รอเห็นปะเห็นปะเห็นปะช็อตช็อตช็อตกล่องเขียวอะ
ตายสองตายสอง มันยิงไม่ได้ยิงไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไร
One enemy remaining.
สวยตายตายเลยตาย ตัวท้ายตรงพี่รอรอนะรอนะ ขวาขวา
เข้าวับเข้าวับเข้าวับ
เข้าวาร์ปไปแล้ว ตาย
เฮ้ยขึมเกินขึมเกิน
เฮ้ย
support 3 kill อะขึมเกิน
<laughs> support ไม่เอาจังวะ โอ้ขวาโล
Last player standing.
สวย
Message sent.
อีกโอเมนก็อยู่กลาง น่าจะ plant short นะ plant short แน่เลย ใช่จริงด้วย
One enemy remaining.
อีกตัวหนึ่งไม่รู้แต่มัน plant short แน่ๆระวังกลาง สวย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
<laughs> นี่มัน support อะไรวะเนี่ย
pro player ว่ะ pro player ว่ะ
support อะไรกันครับเนี่ย เก่งจริง่ๆ
นี
I trained for.
เอ้า <laughs> ยังไม่รู้ตัว
เฮ้ย
สวย toilet ตัวแล้วก็กลาง
One enemy remaining.
toilet ตัวท้าย ซ้ายซ้ายตัวท้าย
โอ้ย
โอ้ย
อีกนิดเดียวเฮีย
ทำไมไม่เล่น Phantom ใช่ไหมคิด
เออ
ทำไมไม่เล่น Phantom ไปเลย ตาย ตาย
Last player standing.
อุ้ยหัวแตกนะพี่เกมพี่เกมขวาขวา
ตายไปดิ โอเค
เอกลางอยู่บนกล่องเอกลางบนกล่อง เอาไม่มีแล้วหายไปแล้ว
ตายตาย
788
โอ๊ย
เดียวเจนนั่นเดียว สวย
จะตาย
หลังมาหลังมาหลังมา
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
ค้างไอเกมสตีนค้างจังหวะนี้
ใช่เหรอตะกี้ค้างเหรอ
เออพี่ค้างไอ้เหี้ย
มาละกลางกลาง ขวาขวา
Spike planted. One enemy. One enemy remaining.
แบงค์
อ่ะ
เมื่อกี้พี่ไมค์หลุด
เอ้าไอ้เหี้ยกูก็คุยคนเดียวเนี่ย
พี่ ตอนที่พี่จังหวะโมโห
จริงจริง เอ้ยเอเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้าบีมาแล้ว
บี
เฮ้ย ดีเหรอจะดีเหรอ เฮ้ย ไม่ช็อตแฟร์อะไรเงี้ยช่างมันเถอะ
One enemy remaining.
เฮ้ยเหลือตัวเดียวเฮ้ย
ไอ
เฮ้ย ไฮไลท์ว่ะไฮไลท์ว่ะ
เออ
ตัดกูไม่ได้คิวแล้วตอนเนี้ย
พี่ลืมไปดูข้างล่างเว้ยเก้าอี้คอมพี่มันไปเกี่ยวกับ สายไมค์แล้วสายไมค์พี่กระเด็น
เออ โอ้จบแล้วไปซื้อมาแล้วหน่อย ได้ดิ พี่เกมก็ไปดักมาดิ
อ๋อ กูว่ามีดไม่ทันแล้วแหละ เอ้าหายไปไหนวะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
พี่รอมันมา <laughs> ตรงไหนแบงค์
ห้องน้ำห้องน้ำ
แบงค์ตรงไหน
Last player standing.
เฮ้ยห้องน้ำดิ
โอ้แม่งน่าจะช็อตดัด อยู่
มีเยอะดิ
One enemy. Last player
บอก
เฮ้ย
standing.
แล้ว
เฮ้ยมันปีได้ไงวะอ๋อมันโอเมนนี่หว่า
เออมันโอเมนเวล่ามันหวาป่ะลูก
ไอสัตว์กูนึกว่าเลน่ากูนึกว่าเลน่า
<laughs> เลน่า
กูมองไงเป็นเลน่าวะ
เลน่าใส่ฮูด
ทำไมกูเห็นเป็นเลน่าวะมันปี
ใกล้
ไปลองเข้าเลยลองเข้าเลย เข้าได้ไหมเนี่ย
เออมาละ
ตรงมิดอะ
ดูพี่นะ
อยู่กับบอมอะอยู่กับบอมอะ
เอา ชัวร์ปะ
เฮ้ยมันอยู่ market อยู่ market แล้ว
ตาย
ฝั่งนู้นบ้านมันรวยยังวะ น่าจะ AFK
เออทำไม
ดูดิดูดิหากินกับ AFK คนเนี้ย
<laughs> ขอโทษ
Continue to fight.
เขาไม่ได้บังคับแม้ว่าแบบว่า AFK แล้วยิงไม่ได้อะ
เอาเปรียบเขาไง
เออกูผิดไปแล้วเดี๋ยวกูเอามีดไปฟันให้ก็ได้
เขาไม่ว่างแล้วเราไปยิงอ่ะ
อืม ครับ เฮ้ยเก่งเกินโอ้โห
เฮ้ย
แม่นเกินเฮ้ยอย่ารีบดิโบ โอ้โหหัวใจจะวาย อุ้ยปืนนั้นดีจัง อุ้ยบายต้องบายว่ะ โอ้ แตก น่าจะดักหลังกำแพง มีกำแพงไหม
I have the spike.
สวยตัวท้ายล่าสุดอยู่บีไกล
One enemy remaining.
ต้องตั้งกำแพงแล้วมะ หลังมาซ้ายตรงช็อตสวย ขวา
Spike planted.
เห็นไหมคือหูทิพย์ จีจีครับ
หมดเอ้ย
หูทิพย์
Attackers win.
วันนี้มันหล่อเท่จริงๆว่ะ
เอ้ยแบงค์มันหล่อเท่ว่ะ
กดแอดไงวะ
หูทิพย์
ทิพรส
<laughs> ไอ้เข็มปีเลย
ก็เงินเหลือทำไม
อุ้ย ด่านนี้ด้วยยอ เดี๋ยวเสียงกูเริ่มเหมือนตุนแล้ว
เอ้ยเอ้าทำไมเนตตี้พูดไม่ได้กูปล่อยให้สองคนพูดคนเดียว
อ่ะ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 
มา
เฮ้ย
ต้องกูเปิดมาหน่อย
สวย nice one
สวยสวย สวย แค่นั้นแหละ
นี่กูมีหน้าที่แค่คอใช่ปะ
เออ
โอเคไม่เล่นก็ได้
พอที่แปลว่าเน็กอะ
CALL สัตว์
เฮ้ยหาเกินหาเกิน
ฮากริบ โทษ เฮ้ยไม่โดนสวย
One enemy remaining.
ตายตาย
Last player standing.
วู้ ใกล้ใกล้
ตายสองตายสองอีกตัวเหรอ
โอ้ ถอยถอยไม่เป็นไร
อีกตัวเหรอ
มันเห็นแล้ว
One enemy remaining.
ไอ้กูมันโหดเกินอ่ะเฮ้ยโหดเกิน
สวยครับ น่ารักมากกับตัว น่ารักมากกับตัว ดักช็อต
ถ้าเคลียร์ก็แพนไปเลยแพนไปเลย
เออโอเคโอเค
ปิดประตูด้วยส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 วยละสวยละ ไปบิ
กลับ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 
ดูมิดคนหนึ่งก็ได้
ตายตายตัวเก็บออฟตาย
เลสเข้าทางบีเลย
CT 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 เศษ CT สวยสวย
สองตัวเลยซีทีอ่ะ
Remaining.
ตายหมดตายหมดสองตัว
สวยสวย
Flawless.
สวย
สวยเอ้ยโหดเกินโหดเกินคนเนี้ย
Seconds left.
อีกตัวซ้ายซ้ายซ้ายโซว่าโซว่าซ้าย
ตายซ้ายซ้ายตัวหนึ่ง เดี๋ยวโซฟาซ้าย
One enemy remaining.
สวย
โอเค
เฮ้ยมันเปิดเหรอ
มันปิดดิมันอ๋อมันเปิดเหรอ
เอ้า
10 seconds left.
สวยแบงค์
อุ้ยเกือบแล้วอยู่
ไม่มันเปิดทำไมอ่ะ มันเปิดให้เรา
เฮ้ยเก็บดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้แม่งกำแพงว่ะ ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย
เศษอยู่ฝั่งขวาเศษอยู่ฝั่งขวา
สวยมากสวยมากวันช็อตสวย มากแบงค์
ผมว่าผมแรงสูงสุดในเกมแน่เลยว่ะ
โอ้ยมันขี้โม้จังว่า
เอ๊ะ เราก็มาเล่นสีสันด้วยกันไงเฮฮา
ครับ เอาเลยลูก ตามสบาย
ไม่เป็นไรเล่นเล่น
เอาที่สบายใจเลย
เอาไม่ เราก็มาก็ได้มาก็ได้เพราะเอมันเยอะ
ตายตายตาย
ย้ายได้นะฝั่งนู้นนะเดี๋ยวผมกลับไปบีนะ
มันย้ายได้ ตายตาย
One enemy remaining.
สวยเหลือตัวเดียว สวยครับ
เฮ้ย เกินเศษอะโหดเกิน
<laughs> nice one
เอออ๋อฝั่งมันเนี่ย <laughs> แล้วฝั่งเราอ่ะแล้วฝั่งเราอ่ะ
<laughs> fucking dumbass มีสองตัวเลยมั้ง
เช็คไว้ก่อน
ได้ได้
One enemy remaining.
บอมดับ
คอมมิตว่ะ
สวย
เฮ้ยโหดเกิน โหดเกินทางเยอะ
กลางสองตัว
ป่ะอาติคู่ว่ะเฮ้ยสวยสวย
กลางเจ็บสวยครับ
One enemy remaining.
เฮ้ย เราตัวท้ายมิดไกลสวย
สวยสวยมาก
เฮ้ย ผมว่าเราต้องทำทีมแข่งแล้วว่ะ
โอ้ย ใจเย็นๆมาจริง
One enemy remaining.
สวยครับจีจี
ดี
Defenders win.
วู้ฮู้
ว่า
บายบายน้องๆหนูๆหน่อย
ผมไปแล้วเจอกันครับ
<laughs> บายบายครับ